สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ทุลีออกไปข้างนอกมานะคะ ก็เลยไปได้กัญชาแมวมา ให้เจ้าถังกินนะคะ นี่ใบเขาจะลักษณะแบบนี้นะคะ แมวชอบมาก เห็นไหมคะ เขาจะไม่กินใบนะคะ จะกินราก เขาได้กลิ่นเนี่ยกัญชาแมวเขาก็จะ เมื่อกี้นอนตรงนั้นนะคะ ก็ลุกขึ้นมาค่ะ เขาจะได้กลิ่น เขาจะกินรากค่ะ กินแล้วก็จะคึกคืนนะคะ วิ่งชนประตู วิ่งตะปีนตะป่ายนะคะ ตอนนี้กำลังฟินค่ะ พาไปฉีดยามานะคะเขาก็หาอะไรมาง้อหน่อยค่ะ เหมือนงอนนะคะ หน้าบูดหน้าบึ้ง นี่จะช่วยกัญชาแมวจะช่วยในเรื่อง ของ ขับพิษใน ร่างกายแมวด้วยนะคะ ขับพิษแล้วก็อะไรอีกหลายอย่างนะคะสุรีก็ ไม่ข้อมูลไม่ค่อยแน่ใจนะคะ เนาะถ้าใครที่มีแมวนะคะ ก็อยู่ข้างทางนะคะเพื่อนไปหามาดูนะคะ ให้น้องแมวกินดูนะคะ เนี่ยรากของเขาสุรีพาน้องไปฉีดยามาค่ะ ก็เลย หาอะไรมาง้อเขาค่ะเขาอารมณ์ดีขึ้นมาหน่อย นะคะ น้องอายุประมาณ 6 เดือนจะ7 เดือนแล้วค่ะเนาะแล้วก็ ทำหมันไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทำหมันในมาเลเซียก็ราคา พอๆกับบ้านเรานะคะ น่าจะเท่าๆกันเนาะถ้าตีเป็นไทยก็700-800ค่ะ นะคะ ก็ราคานี้ ทำหมันตัวผู้นะคะ จะถูกกว่าตัวเมียเนาะทุกคน แมวไม่ต้องรอให้เขาแบบว่า เป็นประจำเดือนหรือว่ารอให้เขา อันนี้เขาเรียกอะไรติดสัดนะคะ หรืออะไรสักอย่างในทุลีก็พูดไทยไม่เป็นนะคะ แมวเนี่ย 5-6 เดือนก็ทำหมันได้แล้วนะคะ เริ่ม5 เดือนอย่างเงี้ยเขาก็จะเริ่มแบบ ติดสัดแล้วค่ะ แมวเขาจะเป็นลักษณะที่ว่า5 เดือนเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะผสมพันธุ์ค่ะ ไม่เหมือนหมานะคะ ตอนแรกทุลีเอาไอ้เจ้าตัวนี้มา เขาบอกว่าเป็นตัวเมียนะคะทุลีก็เลี้ยงแบบอย่างทนุถนอมเลยไม่ให้ออกข้างนอก เพราะว่า เป็นตัวเมียเนาะทุลีก็กลัว นะคะ พอโตขึ้นเรื่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆเอ๊ะ ทำไมไอ้ตรงไอ้ข้างล่างนะคะมี เป็นไข่นะคะ คือตอนเล็กๆขนเขายาวนะคะ ยาวมากทุลีก็ไม่ค่อยเห็นในตรงไข่เขา นะพอตัดขนแล้วก็เลยมาเห็นไข่นะคะ เป็นเหมือนแบบ ลูกมะไฟ <laughs> สองลูก นะคะ ก็เลยพาไปทำหมันเขาก็บอกว่าเออเนี่ยเป็นตัวผู้นะคะ ตัวนี้ก็เซอร์ไพรส์มากค่ะ นะคะ แมวเป็นตัวผู้นะคะ แต่ว่าเราก็ต้องทำหมันให้น้องนะคะ เพราะว่าเขาจะได้ไม่แบบ อยากออกไปเที่ยวแบบอารมณ์หงุดหงิดนะคะ อารมณ์หงุดหงิดนี่ก็ จะกัด นะคะ กัดเจ้าของตัวนี้ก็มีเด็กด้วยนะคะ ก็เลย รีบพาน้องไปทำหมันค่ะ อารมณ์เขาจะฉุนเฉียวนะคะ อร่อยไหมลูก แซ่บมิแซ่บ มันแซ่บได้ไหนมิ ก็จะกินแต่เฉพาะรากนะคะคุณลีอันนี้เอามา4-5ต้นนะคะ ตรงนั้นโดนตัดทิ้งไปเยอะสุรีก็มองไว้หลายที่ค่ะนะคะ เดี๋ยวให้โตอีกหน่อยเดี๋ยวสุรีจะไปเอามาให้น้องกินเรื่อยๆนะคะ ไม่ใช่แมวทุกตัวจะกินนะคะ กัญชาแมวเนาะ แต่ตัวนี้ได้ ถือเข้ามาได้กลิ่นก็ตื่นจากเตียงนอนนะคะ ลุกขึ้นมากินเลยนะคะท่านผู้ชม โอเคค่ะสุรีก็มาทักทายเพื่อนๆแค่นี้นะคะ แล้วก็ มา บอกนะคะสำหรับ ใครที่เลี้ยงแมวนะคะสุรีก็เริ่มเลี้ยง ไอ้เจ้าตัวนี้นะคะ แล้วก็เคยเลี้ยงเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะสุรีก็ เสาะหาข้อมูลนะคะ ว่าเออ ตัวผู้อะไรยังไงตัวเมียอะไรยังไงนะคะ เราต้องดูแลเขาแบบไหนนะคะ นี่ก็ใส่ใจในเรื่องอาหารการกินเขาทุกอย่างค่ะนะคะ ก็กินแต่อาหารเม็ดแล้วก็ขนมเขาอะค่ะ ที่หมอหาให้นะคะ ไอ้เจ้าถังเนี่ยเป็นแมวที่ เป็นแมวเปอร์เซียผสมนะคะ พ่อเขาอะเป็นแมวจร แต่ว่าแม่เขาเป็น เปอร์เซียเป็นสีดำ พ่อเขาเป็นตัว รู้สึกว่าจะเป็นไม่รู้ตัวแบบสีไหนนะคะ แต่ว่ารู้แต่ว่าเป็นแมวจรเนาะ เพราะว่าเขา เพื่อนที่ให้มาเขาบอกมาแบบนี้ค่ะว่า เนี่ยเขาเป็นพันธุ์ผสมนะ คือแม่เขาเป็นพันธุ์เปอร์เซีย แล้วทีนี้ น้องน่ะหลุดออกไปข้างนอก ก็เลยท้องนะคะ ท้องออกมา5ตัวนะคะสุรีก็ได้ตัวนี้มานะคะ เจ้าถัง หางยาวค่ะ แล้วก็ขนที่ค่อนข้างยาวนะคะ นี่คือขนที่เหลือไว้นะคะ วันนั้นไม่ตัดออกหมดนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ หน้าก็พันธุ์เปอร์เซียดั้งจะหักนิดนึง ไอ้เจ้าถังนี่ก็หักนิดนึง แล้วก็โด่งนิดนึงค่ะ ก็เหมือนแบบผสมนะคะ ประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีสาระนะคะสำหรับใครที่อยากจะเลี้ยงน้องแมวนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน